มาข่าวต่อมาที่บอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญเรื่องใหญ่โตคุณผู้ชมเรื่องราวของน้องกุญแจซอน
ครับ
คือหลายคนเนี่ยรู้ข่าวกันอยู่แล้ว แล้วก็อยากรอฟังว่าเมื่อไหร่กุญแจซอนจะออกมาพูดสักทีนะคะ ล่าสุดเนี่ยน้องกุญแจซอนเนี่ยควงสามีอย่างกัปตันนัทเนี่ยนะคะมาออกอีเวนต์ครั้งแรก หลังจากที่มีข่าวมาเนิ่นนานเนี่ยนะหลังจากที่เขาออกจากบ้านเนาะไปอยู่กับสามีมีลูกชายออกมาแล้วน้องเทคออฟนะคะ ปัญหาในครอบครัวเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่ทั้งครอบในเรื่องของครอบครัวของสามีกับตัวคุณพ่อคุณแม่ของน้องกุญแจซอนนะคะจนกระทั่งคุณพ่อหนึ่งนึกคิดกับคุณแม่มุกดาเนี่ยออกมาบอกประกาศตัดความสัมพันธ์ความเป็นพ่อแม่ลูกกับน้อง
ค่ะ
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักหนักหน่วงเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ล่าสุดพอนักข่าวทุกสำนักรู้ว่าน้องจะออกงานแล้ว แน่นอนว่าไม่พลาดที่จะไปจ่อไมค์สอบถามถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าหลังจากที่เจอมรสุมชีวิตขนาดนี้เนี่ยเจ้าตัวจะรู้สึกยังไงบ้าง รอยร้าวของครอบครัวตอนนี้มีทางที่จะกลับมาประสานเหมือนเดิมหรือไม่ฟังจากปากของคุณนัทและก็คุณแจซอนได้เลยค่ะ
ถามว่าเครียดไหมก็ก็มีมีอยู่แล้วค่ะ แต่ก็
ก็ นะก็ต้องเครียดอยู่แล้วครับ ก็ก็ปลอบกันเนี่ยครับก็เป็นกำลังใจให้กัน
แต่ก็ต้องอยู่ให้ได้อะค่ะ
คนมองว่าเราเลือกแฟนมากกว่าพ่อแม่อะ
ก็
อ่ะ
ขอไม่พูดอะไรดีกว่าค่ะ
เรื่องเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ ก็ไม่พูดอะไรดีกว่าแล้วกันนะครับนะครับผม
ใช่ใช่ เป็นเรื่องของเวลาค่ะก็เราก็บอกไม่ได้
นะฮะ
แต่คือทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองอะเนาะ
เนาะครับผม
มันมีการพยายามติดต่อกันกลับมาบ้างไหมคะพ่อกับแม่เราตัวเราที่ติดต่อกลับไปหาพ่อแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เนาะไม่ไม่ไม่พูดแล้วกันครับผม
เราจะพาพาตัวน้อยไปหาคุณพ่อคุณแม่เราไหมคะ
ก็เดี๋ยวเวลาที่เหมาะสมค่ะ
อ่า
ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองค่ะ
คือไม่ถึงขั้นว่าตัดขาดกันไปเลย
อันนี้อันนี้เราก็คือคือหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ปัจจัยมัน
ซ้ำหน่อยไหม
เอาเหรอครับหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ปัจจัยมันมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเรา
ค่ะ
แค่สองหรือสามคนนะฮะมันก็เป็นเรื่องของหลาย
อืม
ๆ คนมันก็ก็เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับ ผมไม่สามารถบังคับความคิดของใครได้นะครับ อันนี้ก็ขอให้แล้วแต่แต่ละวิจารณญาณของแต่ละท่านแล้วกันนะครับผมเพราะผมไม่สามารถไปไปบล็อกหรือชี้นำความคิดของใครได้นะครับ
คิดถึงสิคะ
อืมอยากกลับไปหาเขาไหมหรือไง
<laughs> คิดถึงค่ะ ก็ในเวลาที่เหมาะสมดีกว่าค่ะ แต่พ่อแม่ใครและใครก็คิดถึงค่ะ ที่บ้านหนูอ่ะคือเลี้ยงเลี้ยงลูกหนูก็เลยแบบเหมือนยังไงอ่ะเขาเลี้ยงเราด้วยความที่แบบว่าไม่ได้เป็นคนหวานตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเออรู้สึกว่า ก็ <laughs> โอเคนะ
อย่างกับคำว่าตัดขาดเราตกใจไหมคำนี้
ตกใจค่ะ
คอมเมนต์ต่างๆนะที่แบบด่าทอเราเราท้อไหมคะ
ก็ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าโหมาแบบจัดเต็มมาก
คำไหนที่แบบว่ารู้สึกแบบว่ารู้สึกแบบ
มันเยอะค่ะพี่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ปล่อยให้เขามองแบบแบบนั้นเลยค่ะ
ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรครับ
คือเราห้ามความคิดใครไม่ได้ก็
ก็
ก็แล้วแต่เขาเนาะ
คืออยากด่าๆเลยอย่างเงี้ย
เนาะเนาะ
<laughs> ไม่เป็นไร
ก็ก็แล้วแต่นะครับ
อืมนะครับ
อืม
พอมาเป็นเรื่องของครอบครัวปั๊บเนี่ยบางทีมันพูดอะไรมันก็ลำบากอะครับ
ใช
อืม
ซึ่ง่ดีแล้วนะที่พูดเท่านี้
Sensitive มากนะ
เออ
อืมอืม
คือเรารู้สึกว่ามัน sensitive อะ
อ่ะถูก
เรายิ่งสังคมไทยอะพูดอะไรมันก็จะถูกตีความว่าอกตัญญูได้
แต่
อืมอืม
หรือแบบเนรคุณได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะใช่ก็เข้าใจอันนี้มันเป็นเรื่องในครอบครัวเราก็ไม่รู้
อืม ใช
อืม
ว่ายังมี่เรื่องละเอียดอ่อนอะไรข้างในที่
ถูกต้อง
ที่คนข้างนอกไม่รู้
ค่ะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเขาอันเนี้ยเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
บางที เหตุผลบางเหตุผลมันก็ต้องเก็บไว้ในครอบครัวบ้างแหละ
ใช
ใช่อะไหนๆเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในวันนี้
่ ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องถามทางฝั่งพ่อแม่ของคุณแจซอนบ้าง
เอ
จ้า
เออ
อ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปสอบถามทางคุณแม่ของคุณแจซอนนะคะ
ครับ
ค่ะ
แม่ของคุณแจซอนเนี่ยบอกว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นพ่อแม่แล้วค่ะมันจบไปแล้ว
อืม
โห
ไม่รู้ว่าเขาออกงานพูดอะไรบ้างไม่ได้ตามข่าวไม่ได้มี ไอ จี หรือโซเชียลใดๆเกี่ยวกับเขาเลย
ครับ
ไม่อยากพูดถึงด้วยงานรับปริญญาก็ไม่รู้ว่าเขาไปรับเราก็แค่ของน้องเรด้าคือน้องของแจซอนนะไม่ได้รู้ข่าวอะไรเลยสภาพจิตใจดีตอนนี้ happy มากเลี้ยงลูกสองคนเลี้ยงหมาดูซีรีส์เกาหลีและกำลังซื้อตั๋วไปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัวสุขภาพแข็งแรงดีมากไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้อีกเสร็จ
อืม
อืม
แล้วทีมงานก็เลยเชิญมาคุยในรายการคุณแม่บอกว่าคุณพ่อไม่ค่อยว่างค่ะถ่ายละครตลอดเอาไว้ค่อยๆอัปเดตเรื่องดีๆกันดีกว่าเรื่องไม่ดีไม่อยากพูด
อืม
อ
อื
โอ้โ
ม
นะครับอันนี้ก็
ื
ห
เป็นทางฝั่งของคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง
ม ใช
เออ่แต่ฝั่งน้องเมื่อกี้น้องบอกว่ารอช่วงเวลาที่เหมาะสม
นะครับ ใช
ค่ะ
่
แต่พอเจอคุณพ่อคุณแม่ย้ำสารมาแบบนี้ก็สะอึกเหมือนกันนะ
ไม่หรอกพี่ก้องบางทีมันต้องใช้เวลา
เราว่านะ ใช้
ใช
แหละถ้าถามเรา
เวลา
่
อะนะ
เราว่าเรื่องราวมันเพิ่งเกิดขึ้นถ้าถามอะถึง่ปียังยังไม่ถึงแต่แต่อาจจะเกือบ
ใช อืม
อืม
เกือบปีแต่ว่าบางทีอะบางครอบครัวไม่คุยกันมาเป็นสิบปีก็มี
อืม
อืม
ก็มีอืม
แต่สุดท้ายก็กลับมาคุยกัน
ใช
เรา
ของแบบนี้
่
เชื่อว่า
มันต้องใช้เวลา
เราเชื่อว่าพอยิ่งพอมีหลานแล้วอ่ะน่าจะเป็นแบบตัวประสานรอยร้าวได้ดีเดี๋ยว
ใช่ใช่
อืม
เราต้องรอดูกันแต่เราเชื่อว่าสักวันหนึ่งจะต้องเรื่องมันต้องจบด้วยดีอ่ะ
อืม
ไม่เอาใจช่วยนะแต่ว่าอันเนี้ยเราวอนนะ
เอาใจช่วย
ค่ะ
วิงวอนชาวโซเชียล
เออ
อืม
อยากเข้าไปว่าหรืออะไรฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย
เราอะเขาเราเข้าไป
เพราะเราไม่รู้ detail เนาะ
ใช่เราเป็น
อ่านข่าว
เออ
แล้วเวลาไปอ่านข่าวเราต้องอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเรา
detail อืม
อืม
ว่าบางคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างแรง
รุนแรงเกินไ
ถูก
อืม
ป
ค่อนข้างแรงมากๆอืม
แต่ละบ้านมันมีวิธีการไม่เหมือนกันแหละ
เออ
เราก็ไม่ควรจะใช้บรรทัดฐานบ้านเราหรือความคุ้นชินที่เราเติบโตมาไปตัดสินบ้านอื่นอ่ะเพราะมันไม่ได้จริงๆ
อืม ถูกต้อง
ค่ะ